สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่องน้องอะตอมชวนฝัน วันนี้ผมจะมาพาทุกคนทำกุ้งอบวุ้นเส้นแบบง่ายๆนะครับอ่าขั้นตอนแรกเราก็จะเอาวุ้นเส้นไปแช่น้ำแล้วเราก็จะมาตัดวุ้นเส้นนะครับอ่าเอามาใส่ในกระทะเทฟลอน หรือว่าในหม้อดินก็ได้นะครับอ่าแล้วเราก็จะคลุกด้วยซีอิ๊วดำนะครับ อย่าใส่เยอะนะครับซีอิ๊วดำอ่าใส่น้ำลงไป ถ้าเราใส่เยอะตอนที่เราผสมเนี่ย เดี๋ยวพอตอนเขาสุกแล้วเขาจะออกเป็นสีดำมากเลย อ่า ครับนี่ คลุกเคล้าซีอิ๊วดำกับเส้นให้เข้ากันนะครับ ใส่น้ำมันงาลงไป ต้องใส่น้ำมันงานะครับ กุ้งอบวุ้นเส้นเราจะใส่น้ำมันงา คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดไฟนะครับทุกคน แล้วเราก็จะใส่กุ้ง อ่า แล้วแต่ว่าใครจะใส่กุ้งเล็กกุ้งใหญ่นะครับ อ่า ใส่ได้ แต่ถ้าเราใส่กุ้งใหญ่เขาก็จะน่ากินนะ ใส่ซอส เป็นซอสหอยปรุงสำเร็จนะครับ วันนี้ของผมจะใส่ซอสหอยปรุงสำเร็จของทางร้านเรา อ่า แต่เครื่องปรุงเขาก็จะมีซอสหอย ซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวน้ำตาลชูรส ประมาณนี้ครับผม อ่า แล้วเราก็จะใส่ ต้นหอมกับขึ้นช่าย อ่า วันนี้มีสาวสวยมาดูด้วย อ่า ใส่กระเทียม แล้วก็ใส่ขิง นะครับ ต้นหอมขึ้นช่าย กระเทียมขิง อ่า วันนี้ผมจะใส่ เป็นกระเทียมซอยลงไปด้วย ใส่ขิง แล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้เขาเข้ากัน อ่า เสร็จแล้วเราก็จะจุดไฟนะครับ จุดไฟ อ่า จุดไฟ จุดไฟเบาๆ ตั้งไฟขึ้นเบาๆนะครับ ทุกคนนี่ประมาณนี้เลย เสร็จแล้วเราก็จะไปหาฝามาปิด ฝาหม้อของเรานะครับ หาฝาหม้อหรือว่าฝาอะไรก็ได้นะครับ มาปิดที่กระทะเทฟลอน อ่า นี่ครับ ปิด ปิดแล้วเราก็จะอบไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ อ่า เมื่อเราอบเสร็จแล้วเขาก็จะออกมาประมาณนี้ครับ เนี่ยเส้นเขาก็จะสุกแล้ว เห็นไหมครับทุกคนว่าเมื่อกี้ผมใส่ซีอิ๊วดำไปนิดเดียวเอง แต่พอเขาอบเสร็จแล้วเนี่ย อบใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีสีดำอย่างนี้เลยครับ นี่สีสันน่ากินมาก จะมีกลิ่นหอมของขิงและน้ำมันงานะครับ อ่า เนี่ยครับ เสร็จแล้วเราก็จะปิดไฟนะครับ ทุกคนปิดไฟแล้วเราก็จะเอาฝาหม้อมาอบไว้อีกเหมือนเดิม อ่า เสร็จแล้วเราก็จะมาเปิดดูเห็นไหมครับ เนี่ยน้ำเขาจะแห้งพอดีเลย เราต้องปิดไฟนะ ถ้าเราไม่ปิดไฟเส้นเขาจะไหม้นะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะจัดใส่จาน อ่า ใครที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องน้องอะตอมชวนฝันด้วยนะครับ อย่าลืมกดแชร์กันเยอะๆนะ เนี่ยครับ สำหรับคนที่ทำไม่เป็นเนาะมือใหม่ใครที่อยากทำ อ่า ตกแต่งใส่จาน หยิบวุ้นเส้นใส่ จับกุ้งมาใส่จานเนาะ อ่า ตกแต่งให้เขามีหน้าตาสวยงามน่ารับประทาน อ่า ง่ายๆครับ ง่ายๆไม่ยาก อ่า ตกแต่งด้วยต้นหอมขึ้นช่าย พริกซอย นี่ครับ ออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้เลย โอเค บ๊ายบาย